ผมนายผู้ใหญ่มณฑลทองเวกตำแหน่งผู้ว่ามือปืนเล็ก วางปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
การตรวจตราการครอบครองและพกพาอาวุธปืนบริการ และอาชญากรรมต่างๆ จังหวัดปกครองจังหวัดจันทบุรีขึ้น เพื่อปฏิบัติ ไปไม่รอดนะครับ จนมุมนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับเป็นรถที่มีการขนยาเสพติดข่าวเจอแล้วครับ สิ่งผิดกฎหมาย ตอนนี้เป็นการเค้นสอบเบื้องต้นนะครับ
ยาบ้าครับจำนวนเท่าไหร่
2567 นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นกิจกรรมและกำลังใจนะครับให้กับชาวอสของเราใน
สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
ปัจจตังเวทิตาโพเวภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตาทิตาตาภาตนุเตกาจตัสสนาคาเรนะธรรมสาสุวัติโหตุกยังวิราคังปยมาอุสมาธินาเตนะส
วามาปุราปาริปุเรนติตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเร
เกสีเสปะทวิโภคะ
กองอาสารักษาดินแดน ขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับการกองอาสากำลังพลในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดน
วันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน 10 กุมภาพันธ์ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน
ลำดับที่ดินแดนจังหวัดจันทบุรีที่1ลำดับที่4ลำดับที่5นายกองโพมงคล ครับ ขามที่7ครับ กราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดน
ภวัตวันตรายโย
นะครับ